ครับสวัสดีนะครับวันนี้พามาชมนะครับรถกระบะเข้าใหม่อีกหนึ่งลำนะครับเป็นเจ้ากระบะอีผูผูนะครับแต่ไม่ผูนะครับอีผูผูนะครับ เครื่องนะครับเทอร์โบไดเรกนะครับปีศูนย์สี่นะครับ เอส เอ็กซ์ กระจกมือหมุนนะครับผมพาชมสีสันภายนอกไปพร้อมๆกันนะครับรถได้เดิมบางนะครับ ได้เดิมบางทั้งลำนะครับอ่ะพาชมกันเลยนะครับ ยางดีสี่เส้นดอกหนาๆอ่ะดอกเหลือๆนะครับ ใครที่สนอกสนใจนะครับโทรสอบถามเข้ามานะครับเยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับถามหาแต่อีซูซุอีซูวันนี้ผมจัดให้แล้วนะครับอีซูซุมาแล้วนะครับ รีบประจับประจองนะครับสภาพนี้ให้เร็วนะครับ แคปนะครับอ่าเครื่อง สองพันห้าร้อย ไดเรกนะครับ อ่า ชมกันเลยนะครับสีสันภายนอกสวยๆเดิมๆบางๆกันอย่างนี้เลยนะครับอ่า อ่าอีซูซุดีแม็กมาแล้วนะครับ อ่าพาชมด้านท้ายครับแม็กไดนมไนเนอร์นะครับมีให้พร้อมนะครับ ท้ายเดิมนะครับ นะ ท้ายเดิมนะครับไม่เคยชนหนักนะครับ หน้าตาเดิมทุกจุดนะครับ อ่าเอาดูร่อน สวยๆคมๆกันเลยนะครับ ริมขอบกระบุงกระบะฝาทงฝาท้ายยังไม่ผุนะครับ อ่า ยางอารมณ์อะไรอยู่ครบนะครับ เออยางอะไรก็ดอกหนาๆนะครับ คัดทรงคัดซีสวยนะครับ คัดสีสวยนะครับสวยตลอดเส้นนะครับ ไม่มีปะไม่มีผุไม่มีดามนะครับ อ่า นะพาชู ขอบประตู อ๋อ ขอบประตูขวาสวยๆนะครับ แผงประตูแผงประตูสวยๆนะครับกระจกมือหมุนนะครับออกกำลังกายบ้างนะครับไม่ใช่ไฟฟ้านะครับไม่ต้องถามนะมาไฟฟ้านะครับเอา ดู เบาะ ยังไม่ขาดนะครับ เบาะดีเบาะสวยนะครับอ่า เบาะคมเบาะแคบจะไม่ขาดนะครับอ่าภายนมภายในสะอาดสะอ้านดีนะครับพวงมาลัยพวงมาลัยดูนะครับอ่าไมล์วิ่งสามแสนโลนะครับซื้อรถมือสองราคาหลักหมื่นไม่ต้องถามนะครับ ว่าไมล์กี่กิโลวิ่งได้เท่าไหร่นะครับขอให้เครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นนะครับพร้อมใช้งานก็พอนะครับเอาดู ตะคมตะเข็บเอาเดี๋ยวดึงตะเข็บให้ดูอ่า ตะเข็บเดิมนะครับเม็ดสวยๆรถไม่เคยพลิกไม่เคยตะแคงไม่เคยพลิกไม่เคยคว่ำนะครับอ้าวพามาชมห้องเครื่องครับ อ่าพามาชมห้องเครื่องนะครับ แก้มขวานะครับ อ่าสวยๆอย่างนี้กันเลยนะครับหน้าตาเดิมๆกันเลยฝากระโปรงฝากระโปรงเดิมนะครับเอา อ่า ติดกลมติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับเอาเอานะครับดูนะครับเดิมๆบางๆอ่าแก้มซ้ายอ่าสวยๆเดิมๆบางกันแบบนี้เลยนะครับคาน มาดู คานเดิมนะแผ่นเพจนะครับ เพจเดิม อ่าคานเดิม นะครับดูเอานะครับ อ่า ดูนะครับ เครื่องแห้งๆกันแบบนี้เลยนะครับ สองพันห้าเทอร์โบนะครับ อ่า เครื่องแห้งๆอย่างนี้เลยนะ อ่า รถใช้งานสบายๆกันเลยนะครับ ราคาหลักหมื่นนะครับ เครื่องไม่มีเยิ้มนะครับ ตัวใช้ดีเลย ตัวประหยัดน้ำมันเลยนะครับ Direct Injection นะครับ คันนี้ปีศูนย์สี่นะครับ ภาษีหกแปดนะครับ อ่า นะครับ สวยๆกันแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาชมตอนสตาร์ทเครื่องกันนะครับ